เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผมวาตานาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่องขวัญใจนายรถบัมโดยคุณนักเขียน Somethingsblue ตอนที่เจ็ดนะครับถ้าใครสนใจหนังสือหรือว่า E - Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลองติดต่อสอบถามคนที่เขียนไปได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอน พ่อไม่ชอบให้ใครมาจีบแต่ถ้าลูกรีบพ่อก็ต้องทำใจ จอมใจขี่รถเครื่องไปเก็บดอกที่บ้านของอัคนีทุกวันจึงสนิทสนมกันมากขึ้นตามลำดับ วันไหนถ้ามีเวลาว่างก็จะขอช่วยตากับยายหยิบจับเล็กๆน้อยๆเช่นช่วยบรรจุหมูฝอยๆลงถุงยิ่งระยะหลังพี่ไฟถูกยายบังคับให้ออกกล้องบ่อยขึ้น ยอดขายหมูฝอยก็ยิ่งเพิ่มขึ้น บางวันต้องทำกันมากกว่าสองร้อยถุงใส่ห่อกันไม่หวาดไม่ไหวเลยทีเดียว เหนื่อยไหมพี่ไฟ จอมใจรินน้ำจากตู้เย็นมาให้พี่ไฟที่เพิ่งจัดการกับสินค้าล็อตล่าสุดเสร็จ เหงื่อเม็ดใหญ่ไหลอาบท่วมกรอบหน้าชายหนุ่มจนอดรำคาญแทนไม่ได้ เหนื่อยกายพี่ทนไหว แต่เหนื่อยรักเธอไม่รู้ต้องทำยังไงให้หาย เฮ้ย เล่นมุกทุกวันเมื่อไหร่จะหมดสักทีฮะ ถ้าหยอดแล้วเธอเห็นใจ พี่จะไป Google มาเพิ่ม ยายคนน่ารักส่ายหัวพลางหยิบผ้าเช็ดหน้าในกระเป๋าออกมาซับเหงื่อให้อัคนี คนตกหลุมรักข้างเดียวนั่งตัวแข็ง จ้องจอมใจตาค้างเพราะไม่คาดคิดมาก่อนว่าน้องจอมจะเช็ดเหงื่อให้เขาแบบนี้ ทุกการเคลื่อนไหวเป็นไปอย่างธรรมชาติมือเรียวขาวตามประสาลูกผู้ดีค่อยๆซับผ้าเช็ดหน้าผืนนั้นลงบนหน้าผากก่อนจะไล่ไปตามกรอบหน้า สายตาประสานกันในช่วงวินาทีหนึ่ง และวินาทีนั้นก็เหมือนต่างฝ่ายต่างหายใจในจังหวะเดียวกันโดยไม่รู้ตัว พี่ไฟเช็ดเหงื่อเองนะ ฉันจะไปเอาขนมมากิน พี่ไฟ จ๋าจอม เช็ดเหงื่อเองจ้องอะไรอยู่ได้ พุงแก้มยุ้ยเปลี่ยนเป็นสีแดงละเรื่อจอมใจเผลอทำแบบนั้นไปได้ยังไงก็ไม่รู้แค่คิดว่าถ้าพี่ไฟเช็ดเหงื่อสักหน่อยคงดีตั้งแต่ยอมให้ไฟอัคนีจีบพวกเขาไม่เคยถึงเนื้อถึงตัวกันเลยสักครั้ง แถมครั้งนี้จอมใจเป็นฝ่ายไปโดนตัวพี่ไฟอัคนีอีกต่างหาก น่าไม่อายจริงๆเลยนะยายจอม ยายคนน้องทั้งเขินทั้งอายรีบเดินหนีไปยังถุงขนมที่ตัวเองซื้อติดมือมาโดยไม่กล้าหันกลับไปมองอัคนี ส่วนคนพี่น่ะเหรอ นั่งมองผ้าเช็ดหน้าทีมองหลังน้องที เมื่อกี้ฝันไปหรือเปล่าวะ น้องเช็ดเหงื่อให้แถมยังทิ้งผ้าเช็ดหน้าไว้อีก แค่นี้พี่ก็หลงเธอขาจะแย่แล้วนะยายตัวดี จอมใจกลับมาอีกทีพี่ไฟของเขาก็ยังนั่งเหม่อตาค้างเพราะยังตั้งสติไม่ได้ ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ดีแน่ไม่ใช่อะไรหรอกก็คนมันเขินไม่ใช่เหรอ กินขนมเมื่อด้วยกันสิพี่ จอมตั้งใจทำลายความเงียบลงทว่า เธอขาเล่นกับใจพี่อ่ะ พี่ตายได้เลยนะ อะไรเล่าฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย ตกลงจะกินไหมขนมเบื้องเนี่ย จอมหันไปมองทางอื่นเพราะทนสบตาพี่สุดหล่อไม่ไหวแค่นี้ก็หลวมตัวไปเยอะแล้ว เพิ่งเจอกันไม่เท่าไหร่พี่ไฟก็ทำให้จอมชอบขนาดนี้ต้องพยายามไม่มองแววตาลูกหมานั่นบ่อยๆไม่งั้นขันติที่มีได้แตกแน่ ไม่เอาจ้ะเดี๋ยวเธอขาไม่อิ่ม ฉันไม่ได้กินเอาอิ่มสักหน่อย อย่าเล่นตัวได้ไหมหึ ขนมเบื้องชิ้นพอดีคำถูกส่งให้คนที่นั่งต่ำกว่า มันช่างพอดิบพอดีเหลือเกินที่ขนมเบื้องชิ้นนั้นจ่อปากพอดี เลิกลักอีกแล้วสิเพิ่งจะเตือนตัวเองไปเมื่อกี้เองนะ เจ้าของแววตาลูกหมาทำใจดีสู้เสือ เอาวะน้องทำขนาดนี้ต้องมีใจบ้างละลองเสี่ยงดูหน่อยว่าเธอขาจะมาแบบไหน แบบคนไม่คิดอะไรหรือคนที่ใช่สำหรับกันและกัน ริมฝีปากอยากค่อยๆเปิดออกเพื่อรอชิมขนมชิ้นนั้นในมือจอม ถ้าไม่ส่งขนมเบื้องเข้าปากพี่ไฟจะใจร้ายไปหรือเปล่า อย่าสบตาพี่ไฟนะจอม พี่เขากำลังล่อลวงเราด้วยสายตาคาดหวัง ป้อน ไม่ป้อน ป้อน ไม่ป้อน บ้าเอ้ย ป้อนก็ป้อนวะ จอมใจหย่อนขนมเบื้องเข้าไปในปากของอัคนีแล้วรีบดึงมือกลับทันที หน้าที่แดงและเรื่อเปลี่ยนเป็นสีแดงแจ๋ส่วนคนที่เพิ่งได้ชิมขนมก็อมยิ้มจนแก้มแทบปริ ไม่เสียแรงที่หยอดมุกเสียวทุกวัน ขนมเบื้องหวานหวาน หวานก็บ้าแล้วพี่ ฉันป้อนไส้เค็ม เธอป้อนอะไรมาก็หวานจ้ะ ต่อให้เป็นปลาร้าพี่ก็ว่าหวาน จอมใจยู่หน้าใส่ก็จะทำหน้าตาเครียดแล้วหันไปทางอัคนี ถ้าทางแบบนั้นไม่ควรเอามาใช้เวลานี้หรือเปล่า หรือการที่เขาให้น้องจอมป้อนขนมเบื้องจะกลายเป็นฝืนบังคับจิตใจเธอขา พี่ขอโทษนะจอม วันหลังไม่ให้ป้อนแล้วจ้า ไม่ใช่เรื่องนะหรอกพี่ แต่แค่ดูๆกันพี่ยังอาการหนักขนาดเนี้ย ถ้าเราคบกันจริงๆขึ้นมา ฉันต้องพาพี่ไปปรึกษาจิตแพทย์แน่เลย อ๋อ น้องจอมจะคบกับพี่ ตั้งใจจะแกล้งแหย่เฉยๆ แต่ท่าทางของไฟทั้งดีใจทั้งตื่นเต้น จนจอมคิดว่าตัวเองกล้าพลาดไปอีกแล้ว แค่สมมุติหรอก พี่อย่าพูดเองเออเองสิ ถ้าจอมให้โอกาสพี่จะเผาพลามุกเสี่ยวก็ได้ แล้วพี่จะไม่เป็นตัวของตัวเองเพื่อฉันทำไมล่ะ แปลว่าจอมไม่ชอบพี่ที่เล่นมุกเสี่ยวจริงๆสินะ ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกพี่ เรื่องมุกเสี่ยวเป็นเรื่องที่เล็กมากหากเทียบกับความน่ารักของพี่ไฟ แต่นั่นยังไม่มากพอให้จอมตอบรับความสัมพันธ์ที่รออยู่ในวันหน้าอยู่ดี โดยเฉพาะหนี้สินและความมั่นคงของอัคนีที่พ่อจิ๋วจะต้องมีปัญหาแน่นอน แถมตอนนี้ยังมีพี่ชัดแจ้งอีกคนที่ไม่เห็นด้วย แต่จอมไม่รู้จะบอกยังไงให้พี่ไฟไม่เสียใจ เราเพิ่งรู้จักกันไม่นาน ฉันเองก็ไม่อยากตัดโอกาสตัวเองเหมือนกัน พี่เป็นตัวของตัวเองเถอะ แล้วค่อยมาดูกันว่าเราจะไปกันได้มากแค่ไหน แปลว่าจอมก็ชอบพี่ไฟเหมือนกันใช่ไหมจ๊ะ เออ ฉันก็ไม่ได้ไม่ชอบพี่สักหน่อย งุย นั่นไม่ใช่เสียงของอัคนีและจอมใจ แต่เป็นโจรมุมประตูที่บังเอิญโผล่มาตอนจอมพูดประโยคสุดท้ายพอดีพอดี ตา ยาย แอบฟังหนูกับน้องจอมคุยกันเหรอ เอ็งก็พูดเกินไปไอ้หมา หน้าต่างมีหูประตูมีช่อง พวกเอ็งจีบกันดังขนาดนี้ไม่ต้องแอบฟังก็ได้ยินเว้ย ตาบุญมีโวยวายกลบเกลื่อนความผิด
เอ็งสองคนจีบกันต่อเลย เอาเลย คิดซะว่าไม่มีพวกข้าอยู่ตรงนี้ก็ได้
ยายสำอางเปิดทางสะดวกให้หลานชายเต็มที่โดยไม่มีใครรู้ว่าจอมกำลังใจเต้นแรงทั้งเขินทั้งตกใจที่ตากับยายมาเห็นเข้า แล้วนี่จะสู้หน้าผู้ใหญ่ได้ยังไงเล่ามานั่งจีบกันกลางบ้านเขาเนี่ย สู้เขานายมา สักวันดอกฟ้าก็ต้องเห็นใจเอง แต่ที่ไหนได้ถ้ามีป้ายไฟยายสำอางคงโบกเชียร์หลานชายไปแล้วแต่มาขัดจังหวะแบบนี้มันผิดที่ผิดทางไปหน่อยนะยาย ความสัมพันธ์ของอัคนีและจอมใจดูเหมือนจะไปได้ดี ดีซะจนเสี่ยจิ๋วเริ่มสังเกตเห็นว่าลูกฝาแฝดคนพี่ไปเก็บดอกนานกว่าปกติเกือบทุกวัน แต่ด้วยความไว้ใจและเห็นว่าจอมใจเป็นเด็กดีมาตลอดจึงไม่ซักถามทั้งที่ปกติหวงยังกับไข่ในหิน
พ่อจ๋าฉันซื้อหมูฝอยมาฝาก
ถุงหมูฝอยยายสำอางถูกส่งให้ผู้เป็นพ่อที่เพิ่งเก็บไก่ชนตัวโปรดเข้าสุ่ม เห็นยี่ห้อแปะหลังก็แทบสำลักยายสำอางนี่พิเรนจริงๆตั้งชื่ออะไรสัปดนแท้
พ่อจิ๋วพูดเหมือนแจ่มใสเปียบเลย ยายแกบอกว่าเลขมงคลน่ะพ่อแต่อร่อยนะ เห็นว่าขายดีมากด้วยอีกไม่นานคงใช้หนี้หมด
แล้วนี่ลูกสนิทกับยายแกขนาดนั้นเลยเหรอ จอมใจพลาดแล้วเขาไม่เคยเล่าให้พ่อฟังเลยว่าเวลาเก็บดอกเป็นยังไงบ้างทำเหมือนเป็นหน้าที่หนึ่งเก็บเงินครบเอาเข้าธนาคารแล้วก็จบ ยายสำอางเป็นหนึ่งในจำนวนน้อยที่จอมใจให้ความสนใจ
ตากับยายน่ารักออกจากพ่อเผลอนั่งเดียวเดียวพวกแกก็ชวนจอมคุยยาวเลยเป็นแบบนี้ทุกวัน
เออก็ไม่แปลกหรอกสองผัวเมียนั่นบ้าน้ำลายจะตายแถมยังเป็นคนตลกไม่มีพิษมีภัยอะไร จอมพ่นลมหายใจออกมาเบาๆอย่างโล่งอกทว่า แต่บ้านนั้นมีหลานชายนี่ จอมเคยเจอหรือเปล่า เสี่ยจิ๋วถามด้วยน้ำเสียงสบายๆไม่ได้จะจับผิดอะไรลูกชายหรอก แต่คนมีชนักติดหลังมีแล้วจะไม่ร้อนตัวนะ จอมใจถึงได้รู้สึกหายใจไม่ทั่วท้องนิดๆพ่อกำลังหยั่งเชิงอะไรกันอยู่หรือเปล่าเนี่ย ได้ยินว่าเป็นเด็กขยันแต่โดนพิษโควิดจะต้องกลับมาอยู่บ้านเรา
อุ้ย พ่อรู้เรื่องพี่ไฟด้วยนี่ และจากที่ฟังก็เหมือนจะได้ยินอะไรในทางที่ดีมาพอสมควรฮะ ใช่จ้ะ พี่เขาเป็นคนคิดให้ตากับยายขายหมูฝอยทางออนไลน์ทางไลฟ์ ใช้ความน่ารักของตากับยายดึงดูดลูกค้า บวกกับหมูฝอยอร่อยด้วยล่ะถึงได้ขายดีแบบเนี้ย
สนิทไปถึงหลานชายเลยเหรอ คนเป็นพ่อเหลือบมองลูกชายนิดนึงเพราะไม่ใช่เรื่องปกติ ถ้าเป็นแจ่มใสก็ไม่แปลกหรอก เพราะรายนั้นจะมีความแรดอยู่ในสายเลือดเล็กน้อยจึงเป็นเรื่องปกติที่จะชอบใครง่ายๆ แต่สำหรับจอมใจ ซึ่งเป็นคนที่ไม่ค่อยสนิทกับผู้ชายง่ายๆออกจะเป็นเรื่องแปลก ที่ผ่านมาคนรักของจอมส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนของเพื่อนหรือไม่ก็เพื่อนพี่ชาย ถ้าไม่ไว้ใจจริงๆแฝดพี่จะเว้นระยะห่างเสมอ
ก็ ไม่ถึงกับสนิท
จอมใจตอบด้วยเสียงตะกุกตะกัก กลิ่นตุตุโชยมาเลยทีเดียว ท่าทีอืออักแบบนั้น สงสัยที่ไอ้ชัดแจ้งวิ่งมาฟ้องเรื่องน้องมีผู้ชายมาติดพัน เห็นจะเป็นเรื่องจริง
แต่พี่ไฟเป็นคนไม่มีพิษมีภัยอะไร เจอหน้าก็พูดคุยกันปกติแหละพ่อ
เพราะแบบนี้หรือเปล่าถึงได้เอาปืนมาไล่ขู่ไอ้คนเก่าเนอะ
พ่อ
ใช่แล้วเสี่ยจิ๋วรู้เรื่องทั้งหมดนั่นแหละและครั้งนี้เขาคิดว่าจอมใจทำเกินไป จอมฟังพ่อนะลูก พ่อเข้าใจเรื่องที่จอมเกลียดอเล็กจนไม่อยากคบหากันอีกแล้ว แต่ปืนไม่ใช่ของเล่นที่จะเอามาขู่ใครก็ได้ ถ้าวันไหนมันลั่นขึ้นมา พ่อกับแม่จะหัวใจสลายนะลูก
จอมรู้จ้ะพ่อ แล้วก็รู้ด้วยว่าพ่อไม่เคยใส่ลูกปืนไว้ด้วย จอมถึงได้กล้าใช้ขู่แบบนั้น จอมขอโทษนะจ๊ะพ่อ
คนเป็นพ่ออ้าแขนให้ลูกชายเข้ามาอยู่ในอ้อมกอดอย่างใจดี อย่างน้อยจอมใจก็ไม่ใช่คนคิดอะไรตื้นๆหรือทำไปเพราะโทสะ ทางนั้นเป็นถึงหลานในอำเภอ จะโกรธจะเกลียดกันก็เอาแต่แค่ต่างคนต่างอยู่ ไม่ใช่ว่าพ่อกลัวลุงของมันหรอกนะ แต่ไม่มีประโยชน์ที่จะเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือ
จ้าพ่อ
จอมใจรู้สึกอุ่นในอก พ่อจิ๋วอาจจะไม่ใช่คนดีร้อยเปอร์เซ็นต์ในสายตาคนอื่น เป็นเสี่ยปล่อยเงินกู้ที่คิดดอกเบี้ยโหดก็จริง แต่พ่อไม่เคยทำร้ายหรือข่มขู่ลูกหนี้คนไหนเลย ทั้งยังยอมให้ผัดผ่อนด้วยในบางกรณีที่ลูกหนี้เดือดร้อนจริงๆ ที่สำคัญพ่อรักครอบครัว กลัวเมีย รักลูก และพยายามเข้าใจลูกทั้งที่ลูกฝาแฝดเป็น แอล จี บี ที ทั้งสองคนก็ไม่เคยพูดให้เจ็บช้ำน้ำใจ แล้วจะไม่ให้จอมใจรักพ่อได้ยังไงแล้ว ส่วนเรื่องผู้ชายเนอะอย่าไปเอาอย่างไอ้แจ่มมัน ต้องเอาอย่างแม่รู้ไหม หาคนที่เคารพเรา เชื่อเรา และที่สำคัญเราต้องไว้ใจเขาได้ด้วย
จอมรู้ เอ๊ะ ทำไมพ่อพูดแบบนี้ล่ะ
เสี่ยจิ๋วบีบจมูกลูกชายอย่างหมั่นเคี้ยว คิดว่าพ่อมันโง่มากจะดูไม่ออกหรือไงว่าลูกกำลังจะมีความรักครั้งใหม่เนี่ย เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่เจ็ดนะครับ
แม่พ่อน่ารักนะเนี่ย กอดทีได้ป่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวกูโดนลูกปืน
แต่พ่อดีอ่ะ เอ้ย
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ไฟกับน้องจอมด้วยนะจ๊ะ และก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียน Something Blue ด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดเล็ฟนิยายเรื่องนี้ด้วยแหละเข้าใจไหม ช่วงสนทนาห้าคอมเมนต์ ช่วงสนทนาห้าคอมเมนต์วันนี้ไปดูคอมเมนต์แรกกันแล้วจากน้องปลาทูฮับนะครับ ช่วงนี้สมชายหายไปไหนอะเบ้ <laughs> สมชายกลับดาวไปแล้ว <laughs> ทำไมคิดถึงสมชายเหรอ ไม่มีมุกเล่นน่ะ มันก็มีแหละ แต่ว่ามันแป๊กอะไม่อยากเล่นน่ะ เอาเป็นเล่นในเรื่องนี้แทนแล้วกันนะ ให้พี่ไฟฝากฝากพี่ไฟด้วยแล้วกันนะครับ
<laughs>
ไปดูคอมเมนต์ที่สองจากน้องสุกัญญานะครับ
เบ้รับบัญชา <laughs> ทำหัวล้อทำหัวล้อทำหัวล้อไปดูคอมเมนต์ที่สามจากน้องข้าวหมูกรอบนะครับฮามากค่ะนั่งยิ้มแล้วก็หัวเราะทั้งเรื่องอ่ะ ขนาดนั้นเลยเหรอ หัวเราะแบบออกเสียงมาเลยว่าแบบ <laughs> อย่างนี้หรือว่าแบบ <laughs> ประมาณเบอร์ไหนอ่ะ บอกได้ไหม <laughs> ถ้าเบอร์หลังนี่คือแบบว่า คนรอบข้างอยู่ไม่ได้นะ <laughs> ไปดูคอมเมนต์ที่สี่จากน้องรัตวันนะครับทั้งตายายมุกเยอะพี่ไฟได้เชื้อมาเต็มๆแอดต้องไปขอเรียนจากตาและยายของพี่ไฟแล้วล่ะ อืมสงสัยจะไปเข้าคอร์สแล้วแหละจริงคอร์ส เข้าคอร์สเอ่อชื่ออะไรดีวะเอาเป็นคอร์สมุกดอยๆแล้วกัน <laughs> ให้มันเข้าใจกับให้มันคล้องจองกับหมูฟอยๆไง มุกดอยๆ <laughs> มีใครสนใจเข้าคอร์สกับเบ้ปะไปหาตากับยายเนี่ยยายครับผมอยากเข้าคอร์สมุกดอยๆครับอยากเล่นมุกเก่งไปดูคอมเมนต์สุดท้ายจากน้องมอนมอนนะครับโอ้โหไม่รู้จะเอาเอ้ยไม่รู้ไม่รู้จะฮาหรือจะบันเทิงดี ให้ทั้งสองเลยอ่ะให้ทั้งสองเลย มันก็ทั้งสองเลยเนาะ ทุกคนสามารถคอมเมนต์อะไรก็ได้ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับใครมีคำถามอยากถามอะไรหรืออยากยิงมุกอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะเดี๋ยววัตนาเบ้จะสุ่มมาห้าคอมเมนต์มาพูดคุยกันแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้วัตนาเบ้ด้วยนะครับฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ
สวัสดีครับผมวัตนาเบ้ ซัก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 ผ้ายัง
ยัง
กินกินกินข้าวยังอาบ
ยัง
อาบอาบอาบน้ำยัง
ยัง
จะจะจะนอนยัง
ยัง
ดูดูดูคลิปยัง
ยัง
กดกดกดไลค์ยัง
ยัง
กดกดกดซับยัง
ยัง
กดกดกดดิ่งยัง
ยัง
จะจะจะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด